สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดี อ่า สวัสดีนะครับ คลิปนี้ฝากถึงดีเจภูมิและทีมงานคนหัวครัวด้วยนะครับผม อยากชวนพวกพี่ๆกับทีมงานมาตกปลาแซลมอนที่สวีเดนนะฮะ นี่นะครับผม ปลามันขึ้นมาเดือนกรกฎานะพี่ภูมินะ มาด้วยนะครับ มาให้ดีก็มาช่วงสิงหานะครับผม นะสิงหาเนี่ยปลาจะเยอะมากเลยครับ เมษานี่ก็พฤษภาแล้วนะครับ วันที่หนึ่งพฤษภานะครับผมกรกฎามาปลาขึ้นมานะครับ มานะครับ พร้อมทีมงานนะครับผมที่นี่สะดวกสบายมากเลยนะครับ